ใครเปิดคลิปดีวะ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เฟียสเฟียสมึงก็เฟียสค่ะเฟียสค่ะไง
เออ
ตั้นเปิดสองช่องไป
หนูชื่อเฟียส
ตั้
ตั้นเปิดสองช่องไป
เออ
นต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์
เปิดไงอ่ะ ฉันต้องเปิดยังไงเธอ
เอ้าก็เปิดเหมือนที่มึงแคสเกมคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย กล้วยหอม
แค่คนเดียวกูไม่ได้เปิดอ่ะ
เอ้า เปิดเองก็ได้วะ 1
กูหน้าดำมาเลย คน
2 3
เอาละครับพบกับพวก
เอา
<laughs> โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่เป็นไร
Hide and Seek ในรอบ100
เป็นไงอ่ะ
ปีที่เราจะรวมตัวกันได้ครั้งหนึ่ง
ใคร มา
เปิดแท็บขึ้นมาเนี่ยฝั่งผมเนี่ยฝั่งตำรวจมันจะเป็นคนที่ต้อง
อุ้ย
<laughs> ไปแอบ
มันเนียนเหรอวะ
นะฮะ
ทางตำรวจนั่นเอง
มันเห็นกูบ้างข้างนอกอ่ะ
แล้วก็ฝั่งโจรเนี่ยจะเป็นฝ่ายหา นะครับ
ได้
ตอนนี้ยังเปิดไม่เสร็จเหรอ
อยากเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เข้าบ้านใหม่กูเดี๋ยวกูเข้าบ้านก่อน
ออกมารวมตัวก่อนมาเอารวมตัวออกมารวมตัว
ต้องมารวมตัวก่อนมา
รีวาย
ตัวแล้วก็ลีนะ
แล้วก็รีอีกรอบ <laughs>
ดีมาเกตไอ้เส้น
มาเร็วไอ้กุ้งแห้ง
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยว้าย
เมื่อไหร่พวกมึงจะมาเนี่ยฮัลโหล
ใครอยู่ในบ้านอ่ะ
ฮัลโหลมาเหลือใครวะ
ใครอ่ะ เฮ้ยเขาทำอะไรเอ้า
แจ็ค
ฮะ
เหมือนเราเล่นกันอยู่สองคนเลย
พวกมึงฟังกันพวกมึงไปหาอะไรไปเฮีย
เฮ้ยกูออกไม่ได้
ไอ้แม่
กล้วยหอมจอมซน
เปิดคลิปมันยากไหมโด
ไม่ยากหรอกพวกมึงไม่สนอ่ะออกมาสักทีสิมันเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อเออว่ะ มาเปิดคลิป
เปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิปมึงหยุดปลาก่อนนี้
เฮ้ย
จะได้เปิดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ปลาจังเลยเอาไอ้ พ่อ ไอ้เฟียสไอ้เหี้ยนี่มาก็ช้า ไอ้มายืนดิมายืนมายืน มึงมายืนหาพ่อมึงตรงนั้นเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ก็แบบแฟนกล้องมาที่กูไงแล้วก็แบบซูมเอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
เว้ยกูไม่ถ่ายแม่งแล้วมึงเล่นกันเองเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเอาโปรแกรมให้นะพวกมึงไปอ่านกันเองนะ
เปิดคลิปดิ
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงอยู่กันได้มาสัก
อ๋อนี่ไงยืน เว้นได้ไงกุ้งกล้วยกุ้งกล้วยนี่อย่างงี้
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คอเตอร์สายเจียโกโบวันนี้เรามาเล่น Hide and Seek กันนะครับผมฝั่งนี้เราก็จะมีโจรมีตำรวจนะคนที่เป็นตำรวจก็จะเป็นฝ่ายแอบส่วนคนที่เป็นโจรก็จะเป็นคนที่ต้องหานะครับโอเคไป รำคาญพวกมึงไอ้เหี้ย
นัดเที่ยงครึ่งได้หาตีหนึ่ง
เฮ้ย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  เฮ้ยมันได้ว่ะมันได้ว่ะเดี๋ยวนี้มันได้ว่ะทุกคน
แล้วนะ
Oh my god
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
สวัสดีทุกคนใครอยู่ในห้องสีม่วงหรอ
เฮ้ย
ทุบหน้าต่างออกไปด้วย
เฮ้ย
อยู่ทุกคนเลย
แหละ
ทั้งบ้านสีม่วงหมดเลย
<laughs> หรอเพิ่งเห็นว่ะ
เออ
ใครดูทีวีอยู่อ่ะเราเห็นนะ เป็นกุ้งตัวแดงๆ
ใครวิ่งข้างบ้านน่ะ
แล้วก็พยายามจะ อยู่ในห้อง
ไอ้แจ็คตัวกูเป็นตัวอะไรนะ
เป็นกุ้งอ่ะ
อย่างนี้กูก็เคยเป็นกุ้งแล้วเดี๋ยวเคยเป็นกุ้งมาแจ็ค
เคยซื้อกะปิ
<laughs> กูหา
จบเฮีย
โอ้ยเอ้ยอุตส่าห์ถามอะไรเล่นก็ไม่เล่นกับกู เฮ้ยสัตว์
อุ้ย เสียงเดินเต็มกระบาลเลยอ่ะรู้สึกไม่หนุกย้ายแม่งเลย เอาแล้วกูย้ายมาหาวัน <laughs> อะไรวะเนี่ย timing แม่งโคตรส้นเลยว่ะ
ต้นตีน
<laughs> ส้นตึกมั้งไอ้สัส
โอ้ yes
คอนเทนต์แจ็คคอนเทนต์คอนเทนต์ต้องมาแล้ว
yes ไอ้เหี้ยก็ขยันตกอย่างเลย เอาเข้าไป
เข้ายังไงอะไปด้วยอยากไปด้วย
<laughs>
เอา
ใบให้ว่ายแสบอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย
เพดานใช่ไหมน่ะ
ใต้เพดานมันอยู่ในเพดานนะกูบอกแค่นี้แหละ
ให้เพ
อยู่ในเพดานใช่ไหม
ใช่มันอยู่ใน
เฮ้ย
เล่า
เพดาน
เอ้ยไอ้โด
ฮะ
โดดูกล้องกู
ดูกล้องมึงอุ้ย
ว่าอะไร แปลกๆ
<laughs>
กูว่าแปลกๆ
หน้าตามันเหมือนโตเกียวเลยแจ็ค <laughs> เนี่ยมันปาสโมกอยู่เนี่ยมันปาระเบิดด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่ตรงนี้เฮ้ยใครมันจับขลังกูวะเนี่ย
เนี่ยมันปาสโมกรัวๆเลยตรงสโมกอ่ะมันอยู่ตรงสโมกอ่ะ
โอ้ยกูมองไม่เห็นแล้ว
<laughs> ไอ้ยสโมกมันปาได้เรื่อยๆเลยวะเนี่ยมีคนอยู่ใกล้แล้วมีคนอยู่ใกล้แล้วมีคนอยู่ใกล้แล้ว
ตรงสโมกด้วย
กูใช่ไหมกูใช่ไหม
<laughs> ใคร ไอ้ <laughs> เหี้ยปาโดนเฉย
เนี่ยมันปาสโมกอัดกูเนี่ยกูแน่ๆแหละ
<laughs> ไปเว้ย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 
เฮ้ยมันไปเว้ยแล้วไอ้เพียก
อุ้ยเอ้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> กูหายเฟียสเขาให้แอบไม่ได้ให้วิ่งเล่น
เฮ้ย
อ่า
เพราะมึงเลยเพียกกูหนีมึงมาเจอมันเนี่ย
<laughs> แจ็คมันอยู่ในเนี้ย
คือบอกเลยว่าชั้นใต้ดินเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ไอโดมันเจอไอ้แจ็คแล้ว
กูว่าเจอจากมันยังเข้าไม่ได้อะมันยังแบบมันเข้าไปหาไม่ได้
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
อะไรนะ
ขอระเบิดหน่อย
ได้ขอระเบิดได้
<laughs> กูก็หาตั้งนาน
มึงดูยี่โอดิ
ไหน <laughs> ไอโอ เขาให้แอบ
ไอ้เหี้ยเว็บมึงจะปาทะโมกหาพ่อมึงเหรอบางทางหมดเลยเหี้ย
ไกลไกลตอนนี้อยู่ไกลตอนนี้อยู่ไกลตอนนี้อยู่ไกล
ไกลแล้วนะไกลแล้วนะโอเค
ไกลแล้ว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 
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันเข้านู่นไปมันเข้าไอ้นี่ไปแจ็คทางนี้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้มันเข้าทางนี้
แว่
นี่ทางนี้มันหายไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงมา
ไม่รู้ นี่ teleport
ทางนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้แจ็คกูเห็น
เฮ้ย
ไอ้แจ็คกูเห็น
เฮ้ย เห็นไรเห็นไร
ไอ้นักเข้า
เห็นกูอีกแล้ว
มันเป็นการจุกที่แบบหลาย step มาก
เฮ้ยมันหายไปไหนวะเมื่อกี้มันอยู่
เอ้าเฮ้ย
ว้า
เห็นนักเข้าเห็นนักเข้า
โอ้ยนี่ไปไหน
ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ได้ยินเสียง
ไปทางไงใน
ได้ยิน
โดมีคนมา
ว้า
ไม้ในกองไม้
เรียบร้อยโดนกู
ลมไม้ลมไม้ลมไม้ชั่ววะเชื่อเออ เออ
เฮ้ยเข้ามาได้เหรอวะ
เฮ้ยมันจุกไม้ว่ะ
วนไม้วนไม้
เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
เรียกว่าฉันแอบเลย
มาอยู่ในบ้านไว้
เออว่ะ
มาอยู่ในบ้าน
เฮ้ยปิดได้ด้วย
อะไร เฮ้ย
มันหายไปไหนแล้ววะ
มาอยู่ในบ้านแหละมาอยู่ในบ้าน
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยท่านมันทำได้ไงอะ
เฮ้ย
วายมายากลมายากล This magic this magic
เฮ้ยมันปากูได้ด้วยเหรอ
It's magic
ปาจนกว่ามันจะตายเนี่ย
ไอ้ด้านมันจะถูก
เพื่อปลาตัวแข็ง
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหน
อ้าวเรียบร้อย หนาวตายหนาวตาย
อุ้ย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 
ปลาขาแข็ง
ปลาน้ำแข็งตาย จึ๊บ
เฮ้
จึ๊บ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
นี่แน่
โอ้ติด
นี่แน่นี่แน่
โอ้โหเพื่อนกูปอดบวมตาย
ออกไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันได้แอบเหี้ยอะไรเลยสัตว์ กูแอบใหม่ไม่ได้เออ
กูซึมอยู่ตอนนี้
ซึมเศร้าท่อป่ะท่อท่อท่อ
อยู่ไหนวะ
ท่วมเหรอ
ห้องอาบน้ำ
ท่วมซึม
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันสโมกตรงนี้
ตั้งไม่เปลี่ยนอ่ะ
อยู่ในห้องเมื่อกี้แหละห้องน้ำเลยมันบอกส้วมซึม
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ซึมเป็นส้วมเลยมาแล้ว
อ้าว
กูหาไปแล้ว กล้องอย่างฮาเมื่อกี้กูบอก
ซึมเป็นส้วมเลยมาแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยแล้วทุกจังหวะแม่งแบบเป๊ะ ไปแล้วไอ้แสบเอา แล้วทุกอย่างแม่งลงตัวมาก แล้วซิทคอม กูยังไม่ได้แอบอยู่ดีต้องตีน
เอ๊ะอะไรโผล่ออกมานะ สนับเข่าใครโผล่ออกมานะ
แล้วขำ
เมื่อกี้มีไก่ด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว
เออ
ใกล้ถึงความจริงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดดโดเดดไมวะเดดไม
เขาปวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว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 
ไหนฆ่ามันจะฆ่ามัน
เอาพุทธเข้ามาแล้วพุทธเข้ามาแล้วพุทธเข้ามาแล้ว
ปวดรู้ว่ะ
เดด
โอ้มันไม่
มุดเข้าไป
ไมวะ
โยกมันไม่โยก
ไหนอ่ะ
เดดไมวะ
เฮ้ยมันกดมีป้ายในพอร์ตมึงอย่าสะบอกดิไอ้เหี้ย ติงตองวะเนี่ย เหี้ยปานมาลีเป็นเหี้ยอะไรวะเอามันออกไปดิ
กูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย ไม่น่ะมันถ้ามันอยู่ข้างบนน่ะมัน
โอ้
เออ
ห้องน้ำไหน
ที่มันสวนว่ะ
เอามันติดกับ
ไม่โดนหรอกนะ
เอาติดกำแพงด้วยวะ
กูอยู่บนฟลอร์อยู่บนฟลอร์
ที่มันฟลอแล้ว
โอ้ยใกล้แล้วกูว่าก็ใกล้แล้ว
มึงแม่นกันจังวะ
มันใกล้แล้วมันใกล้
เอา
ไอสัตว์ไข่เขาปาดสโมกลงคุยอะไรเยอะแยะเนี่ยไอ้เหี้ย
เวยตันอยู่
มวย
คุยมันรอดเลยเนี่ย
กูหายไปแล้ว
กล้วยหลุดกล้วยหลุดว่ะมีกล้วยหลุดว่ะ
โอ้ยเหี้ยโง่เย็นแม่ปานไอ้สัตว์ ปาแม่งมาเจอกูเฉยเลยโอ้
Moonwalk moonwalk moonwalk
หลบหลังเสา
ไอ้เหี้ยปานมาลีไม่สายลง
ป่าบอล วะ
ไอ้เหี้ยปานมึง
ไอ้เหี้ยกูโดดติดคุยแล้วหาไม่รอดหรอกมึงเอ้า
มึงดูไอ้เหี้ยปาน
คุยเอ้ยควัน
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเยอะเลย
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยปานวิ่งวนกลับไปหาเฉยเลย สโมกหนีออกมาแล้วนะ หันหลังชนกันเหรอพวกมึงรู้เมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่ตรงต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้
เอ้าอีกแล้วมันเล่นที่เดิมเลยมาดูมันดิ
เดี๋ยวเริ่มแล้วอย่าเพิ่งดีกลับไปก่อน กลับไปก่อน
วนไม้วนไม้วนไม้
อ้าว
Moonwalk moonwalk moonwalk
กลับไปก่อน
กูบอกแล้วให้แอบไวๆเดี๋ยวมึงมุดแต่หาก็น่า
อย่าตามมาหาพี่มึงครับ
แจ็คมันขึ้นมาไงอะแจ็ค
ตรงนี้ไงนี่
เฮ้ยใครมันใกล้แล้ววะ
แจ็คมันรู้ทิศ
ใช่เหรอใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
โอ้ตรงนี้แม่งยังเขาวงกตเลยว่ะ
ไอโดมาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีคนใกล้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แจ็คเอาเวลานี้ไปหาดีกว่าไหม
เฮ้ยกูว่า อยากล่า
ใกล้สองว่ะใกล้สองว่ะ
เฮ้ยใกล้สองคะแนนว่าตรงเราไอ้เฟียส ไหนวะ
เฮ้ย
กูขำว่ะไอ้เหี้ย
นี่แน่จิ้มตูดเลย
ประตูฐานแม่งยังไม่เปิดเลยสัตว์ออกมาแล้ว
อ่ะก็เหมือนเราอะแหละ
รถทิกเหรอรถทิกเหรอ
เออมันรู้ทิกมันรู้ทิก
ทิกเหี้ยอะไรกันไปรู้กันตอนไหนวะกูยังไม่รู้เหี้ย
โหละเร็วมาก
ออกแล้วนะพวกกูออกมาแล้วนะ
เฮ้ยเร็วไปเปล่าพ่อตาย แอบเลยกูถามเลย
ไปฉี่ก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเพิ่งจะเดินมา
มัน แต่เห็นที่กูแอบเดี๋ยวพูดมึงไหมว่ากูแอบไม่ทัน
เลยงงมากเลย
กู
อ้าว
อ้าว
มันอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
แทงมัน มันอยู่ในบ้าน
เนียน
เนียน
เนียนจัด
เฮ้ยมันขึ้นยังไง
เนียน หลงหมดเลย
มันอยู่ในบ้านแต่กูเห็นนะกูเห็น
ไปบ้านอะไรมันอยู่หน้าบ้าน
อยู่ในบ้าน
ไปคอมโบ
มันอยู่ในพุ่ม
ไปคอมโบ
หลง หลง
อยู่ในพุ่ม
มันอยู่ในบ้าน
มัน เหรอ
เออ
มันอยู่ในพุ่มนี่ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มันคือเสียงกูไอ้ตา
มันมีกี่คนวะมันอ่ะ
มีคนเดียวมีคนเดียว
ขึ้นอันนี้เลยไม่ได้เหรอ
ว้ายหายแล้วมึง ว้าย ว้ายอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มึงอย่าพึ่ง
อืม
เฮ้ยไปที่ไปนอนดิไปข้างล่างไปข้างล่าง
เยอะเยอะ เออ
กดไม่ได้อะ
เออ เออ
นี่กูหาบันได
เออ อย่าทำน้องเลย เฮ้อแล้ว
มันจู๊ว่ะอ้าวไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเออละละ ละละ ละ เฮ้ยชิบหายชิบหายว้า ว้าว้า ละละ ละ
ละเฮ้อ
ละ ละ ว้า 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 โอ้
จะไปหายตั้นดิเอา
ว้า
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตามกูสองตัว
หายใจไม่ออกว่ะออกซิเจนน้อยชะมัด
โอ้โหรู้กันหมด
ที่ไม่ออก
เฮ้ยมันอยู่ที่เอาไอ้เหี้ย
เอา
นี่มันลงมา
หาย
เอาคุณ
หายไป
ข่าย้ายอีกแล้ว
หายไปไหนแล้ว
ใบไปสักขนาดนี้
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่
เอ้ยเอาไอ้โด
เอ้า
เอ๊ะ มีคนอยู่ตรงต้นมะม่วงต้นมะม่วง
เอ้า เฮ้ยมันไปไหนอะ
หาย
เยี่ยมเมื่อไหร่จะออกได้วะ
มึงออกมานานแล้วไอ้สัตว์จะมาโกงกู
บ้าน
ทำไมกูต้องมาเจอกูอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
แจ็คตรงนี้แจ็คตรงนี้เห็นเปล่าตรงนี้ตรงนี้
เออมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ไปมาก่อนไปมาก่อนนี่ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวมาไปมาไปมาไป
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
ขอน้องวิ่งก่อน คืออะไรโดนใจให้มึงต้องขึ้นบันไดอันนั้นล่ะที่ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย
มันเป็นพิกเซลพิกเซลอ่ะ
อันนี้แม่งไม่เลยทีเลย
พิกเซลพิกเซล อะไรเราไม่มีอะไรเหมือนเลย
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไม่เราไม่รู้เลย
มันจะ work แบบว่า
เฮ้ยแสบแบบนี้อะไรกันวะ
หัวทะลุตู้มาเลยกล้วยมึงเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ได้อย่าเปลี่ยนอย่างไร
ปิดคลิปด้วยอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย